สวัสดีครับ หมายเลขที่ 2 นายทนงศักดิ์ ละดาดาษครับ ชื่อเล่นชื่อมอสครับ อายุ 28 ปี เป็นชาวจังหวัดอุดรธานีครับ Bigo ID 709 404 781 ครับ มาจากทีมพี่ตรีครับ เรื่องราวชีวิตที่ผ่านมานะครับผมเป็นชาวจังหวัดอุดรธานีตั้งแต่กำเนิดนะครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับผม ก็เคยมีประสบการณ์ในการประกวดร้องเพลงนะครับ ตั้งแต่สมัยอายุตั้งแต่ 11 ขวบนะครับ จนถึงอายุ 20 ปีนะครับ ในการประกวดร้องเพลงโดยการเป็นตัวแทนของโรงเรียนและก็มหาลัยในการประกวดร้องเพลงทุกๆ ครั้งครับ ก็ประสบการณ์ที่เคยทำมานะครับ เคยได้แชมป์รางวัลที่ 1 นะครับ การประกวดร้องเพลงประจำปีของงานทุ่งศรีเมืองครับผมของจังหวัดอุดรธานีครับทำไมถึงเลือกมาประกวดในเวทีนี้นะครับ ผมชื่นชอบในการประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กนะครับ ความใฝ่ฝันของตัวผมเองนะครับ ก็อยากมีเพลงเป็นของตัวเองสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อยากร้องเพลงให้คุณครูสลารับฟังครับ ผลงานเพลงวันนี้นะครับที่มอสจะร้องนะครับ ชื่อผลงานเพลงถิ่มอ้ายไว้ตรงนี้ล่ะ เป็นผลงานเพลงของพี่ไผ่พงศธรครับ เป็นศิลปินที่มอสชื่นชอบนะครับ ลองฟังกันดูครับผม ก็ถิ่มอ้ายไว้ตรงนี้ล่ะ ถิ่มอ้ายสาบ่เป็นหยังอยู่ได้ ให้เจ้าไป กับคนที่เขาพาเจ้าไปได้ต่อ ก็ถิ่มอ้ายไว้ตรงนี้ล่ะ ถิ่มภาระจังอ้ายได้บ่เจ้าเมื่อยพอละเนาะอ้ายขอให้เจ้าโชคดี ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับ ขอแรงเชียร์แรงใจจากผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามาโหวตในตำแหน่งขวัญใจมหาชนนะครับ โดยท่านสามารถโหวตได้ที่แฟนเพจ BiGO Live Thailand นะครับ โดยสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ สามารถคอมเมนต์ภายใต้รูปภาพ ศิลปินที่ท่านชื่นชอบ และก็อย่าลืมมาให้กำลังใจมอสด้วยนะครับ โดยท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ภายใต้รูปมอสได้เลยครับ ขอบคุณนะครับ
Bigo Bigo.